พี่น้องครับ ซ้อมลำภาคค่ำครับผม โอ้ ฟังเสียงหมอลำเลยพี่น้อง ของแท้ ขนาดใส่แมสด้วยนี่
ใจเกินร้อยกันเฝ้า เจ้านำให้มันสุด จุดชนวนหาความจริง แม่นผู้ใดสิลงห้อง ไผสิเป็นทองแท้ ไผสิเป็นขี้ตะกัว
ช่วยกดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามา
ก็ต้องมีคนชั่ว
ผมไลฟ์สดเองครับผม
จังเข้มข้นตอนท้ายถ้าเบิ่งไป
แม่เพ็ญกำลังลำครับผม
โยสิกามาไว้สาก่อน ยายมา ได้เวลาหันษา ลุกขึ้นมาสิพาก่อน
บทนิทานกำลังเข้ม ตัดเอาบทก่อนก็มา ลูกของ
ไลฟ์สดถ่ายทอดสดให้ทุกคนได้เห็น
ลูกของ
ว่า
ออกมากล่าว
นี่คือความสามัคคี ความฮัก ความสามัคคีของสมาชิกบ้านหมอลำใจเกินร้อยครับ ในขณะที่ซ้อมลำนะครับ คนที่ว่างบ่ได้ออกฉากก็ซอยกันเตรียมอุปกรณ์ มื้อนี้เอาขนออกมาซ่อมบำรุงแล้วก็เอาขนใหม่ออกมาพันก้านครับ เอามาเฮ็ดมาเสริมให้แข็งแรง กาฟิล กาฟิล ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ พุ้นน่ะ โฆษกแล้วก็นั่งพิง นั่งพิงเสาพุ้นเด้ เพราะว่านั่งบ่พิงบ่ได้มันสิหงายหลัง
ลูกสาวลุงราชครู จักรวรรดิผู้เก่งกล้า ปัญญานั้นเลียนหลาย
คงโชคดีที่ได้ เอิ้นว่า
หมอลำกำลังลำ หมอลำกำลังไปเรื่อยๆ คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
นนตระกูลหลวงเปรียบใส่หงส์อยู่เทิงฟ้า
แดนเซอร์ก็ซ้อมอยู่ทางพุ้นครับ
เป็นน้อง
ทางฝั่งพุ้นก็เป็นแดนเซอร์ซ้อม
ราชครูเป็นพ่อ
กว่าสิได้ผลงานออกให้พี่น้องเบิ่งแต่ละปีเนี่ยบ่ธรรมดาครับ อันนี้ก็คือขนตั้งแต่น่าจะเป็นปีแรกๆ ครับ ปีแรกที่ซื้อมาใส่ แต่ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม อันนี้เป็นขนนกกระจอกเทศครับ เส้นหนึ่งสมัยนั้นประมาณ 80 หรือ 90 กว่าบาท ถ้าจำบ่ผิด
เสด็จแม่มา
ปีแรกๆ บ่มีตังค์ซื้อเนาะ ก็ซื้อมาใส่หัวหางเครื่อง หัวแดนเซอร์ คนละสามก้านสามเส้น
พ่อจักรวาลคนกล้า ปัญญาพ่อเฉียบแหลมคม
สมัยนั้น
ก็เป็นราชครูอยู่
แล้วก็ซื้อทุกปีครับ
ส่วนมารดานั้น
ซื้อปีละ 3-4 พันเส้น
อยู่ได้ในเมืองนี้อย่าง
ก็ตามพลังที่มี ตามงบประมาณที่มีครับ ทุกอย่างเฮ็ดได้ครับ คันมีเงินครับผม แต่ว่าของผมเฮ็ดแบบพอดีโตครับ ค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ ได้กำไรมาก็มาซื้อ มาสร้างสรรค์ มาเพิ่มเติม สิบ่เฮ็ดเกินโตครับ แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดให้มันได้ดีที่สุดครับ คำว่าบ่เฮ็ดเกินโตนี่หมายถึงว่าสิบ่ลงทุนเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ เราก็ต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับ แต่ว่าก็สิบ่ถึงขั้นว่าต้องเป็นหนี้เป็นสินรุงรังอิหยังมากมาย ก็ค่อยๆ เพิ่มเติมไปแต่ละปี เดี๋ยวนี้ขนมีประมาณบ่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นเส้นนะ แต่ละปีซื้อมาประมาณปีละ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ทุกปี แต่ว่าก็ขนเก่าก็ใช้ได้ แต่ว่าซื้อใหม่มาเพิ่ม คือแต่ละสีนะครับ สมมติว่าปีนี้เพลงโชว์สีแดง ปีต่อไปสีชมพูก็ต้องซื้อสีชมพูมา แต่สีแดงก็เก็บไว้ใช้ได้คือเก่า อหย่างประมาณนี้ไหมครับ โอ้ เอาถือกล้อง เอาถือไว้นี่ล่ะ ส่งสการไผมึง ส่งสการไผ
ส่งสการ
ฮะ
ส่งสการ
ไผ
บักแง่
ส่งสการไผ บอกมาดี
ๆ บักขุนสะแงบ
ใส่ขุนสะแงบ
อยู่บ้านพุ้นละ
เออ แล้วไป
เออ
ปากขึ้นแล้ว มีแต่แนวอัปมงคล แนวเป็นมงคล มึงคือบ่หาใส่แน่
แน่ ไอ้ปากก็บ่มีแข้ว มึงสิไปเอามงคลมาใส่ไสอีก บ่เอาถาดมาใส่
คณิษฐาลูกพ่อ พ่อตามหาลูก นึกว่าไปอยู่ไสกัน แท้มาอยู่กับพี่ภควา อยู่พร้อมเพรียงเฮียงหน้าก็ดีคือกัน เมื่อนี้พ่อจักรวาลน่ะ สิพาลูกและก็ทุกๆ คนไปแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองให้กับครอบครัวของเรา
ความเจริญรุ่งเรืองหยังกันพระลุงราชครู
อ้าว เดี๋ยวนี้ในเมืองไตรเทพ ถึงนัดหมายที่เจ้าพญาไตรเทพจะต้องให้พระโอรสไปอภิเษกสมรสกับธิดาเมืองแก้วปราการ ตามคำมั่นสัญญา แต่ว่าพระโอรสสองพระองค์นั้นตายแล้วต้องหาใหม่ขึ้นมาแทน ภควาหลานชายเราต้องขึ้นมาแทนตำแหน่งไว้ <laughs> ดีมาก ของดีของนางชเวได้ผล ตอนนี้ได้พระโอ